สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกัน มีรายงานข่าวนะครับว่าประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำของรัสเซียนั้นให้การต้อนรับประธานาธิบดีอิบราฮิมไรซีผู้นำของอิหร่านที่ทำเนียบเครมลินเมื่อวันที่ 7 ธันวาคม 2566 นะครับทั้งนี้ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินนั้นได้กล่าวชื่นชมความร่วมมือและความสัมพันธ์ระดับทวิภาคีที่ก้าวหน้าอย่างเป็นลำดับโดยไม่มีการขยายความอย่างไรก็ตามฝ่ายตะวันตกนั้นยังคงเชื่อมั่นว่าอิหร่านให้การสนับสนุนด้านอาวุธกับรัสเซียเพื่อนำไปใช้ในสงครามยูเครนโดยเฉพาะโดรนพิฆาตรุ่นซาเฮดอย่างไรก็ตามทางด้านออสเซนเอเมียอับดุลลาเฮียนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศของอิหร่านก็บอกว่ารัฐบาลอิหร่านนั้นให้การสนับสนุนด้านอาวุธแก่รัสเซียแต่เป็นการดำเนินการที่เกิดขึ้นก่อนสงครามในยูเครนนั้นปะทุขึ้นขณะเดียวกันนั้นผู้นำทั้งสองประเทศแลกเปลี่ยนความคิดเห็นเกี่ยวกับสงครามในฉนวนกาซาระหว่างอิสราเอลกับกลุ่มฮามาสซึ่งยืดเยื้อเข้าสู่เดือนที่ 3 โดยประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินกล่าวว่าความล้มเหลวด้านนโยบายการทูตของสหรัฐคือหนึ่งในปัจจัยสำคัญที่ทำให้สงครามมันเกิดขึ้นมาและรัสเซียยินดีทำหน้าที่คนกลางในการเจรจาระหว่างคู่ขัดแย้งดังกล่าวขณะที่ทางด้านผู้นำอิหร่านก็บอกว่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในฉนวนกาซาคือการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์และเป็นอาชญากรรมต่อมนุษยชาติและสงครามครั้งนี้ไม่ใช่เรื่องระหว่างอิสราเอลกับกลุ่มฮามาสแต่มันยังเป็นประเด็นสำหรับมนุษยชาติอีกด้วยความเคลื่อนไหวนี้เป็นความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจทีเดียวนะครับระหว่างทางด้านอิหร่านกับรัสเซียนั้นดูเหมือนว่าพวกเขามีความสัมพันธ์ที่ก้าวหน้ารุดหน้ามากขึ้นเรื่อยๆและเป็นที่จับตามองของสหรัฐอเมริกาและชาติตะวันตกที่ผ่านมานั้นสหรัฐอเมริกามักจะกล่าวหาว่าอิหร่านเป็นผู้ที่ให้การสนับสนุนรัสเซียโดยเฉพาะการส่งโดรนซาเฮดเข้าไปโจมตียูเครนอย่างต่อเนื่องในขณะที่อิหร่านนั้นก็ปฏิเสธเรื่องราวเหล่านี้มาโดยตลอดนอกจากนั้นแล้วสถานการณ์ระหว่างอิสราเอลกับฮามาสอิหร่านเองนั้นก็ออกมาเตือนสหรัฐอเมริกาหลายครั้งในการให้การสนับสนุนอิสราเอลนอกจากนั้นการเกิดเหตุที่กองกำลังของสหรัฐในตะวันออกกลางถูกโจมตีสหรัฐอเมริกานั้นก็กล่าวหาว่าอิหร่านเป็นผู้อยู่เบื้องหลังในสถานการณ์นี้แต่อิหร่านนั้นก็ออกมาปฏิเสธว่าสิ่งที่สหรัฐกำลังกล่าวหานั้นเป็นข้อกล่าวหาที่ไร้หลักฐานใดๆทั้งสิ้นและอิหร่านนั้นไม่เคยให้การสนับสนุนกลุ่มติดอาวุธใดๆเข้าไปโจมตีสหรัฐอเมริกาความเคลื่อนไหวเหล่านี้เนี่ยครับเป็นความเคลื่อนไหวที่ทำให้เห็นนะครับว่าขั้วของความสัมพันธ์ระหว่างประเทศนั้นเนี่ยวันนี้มันถูกแบ่งออกมาชัดเจนอย่างเห็นได้ชัดนะครับขั้วหนึ่งนั้นนำโดยฝั่งของรัสเซียเราก็จะเห็นอิหร่านเห็นเกาหลีเหนือในอีกขั้วหนึ่งนั้นนำโดยสหรัฐอเมริกาเราก็จะเห็นอิสราเอลและชาติในสหภาพยุโรปที่ผนึกกำลังกันโดยเฉพาะชาติสมาชิกของนาโต้แต่วันนี้ถ้าเราเข้าไปดูไส้ในของนาโต้และสหภาพยุโรปนั้นก็มองว่าพวกเขาเริ่มที่จะเกิดความแตกแยกกันนี่ก็เป็นอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวที่ช่อง THA Internews นั้นก่อติดเพื่อนำให้คุณผู้ชมได้เห็นนะครับกับสถานการณ์โลกที่กำลังเกิดขึ้นในเวลานี้ครับ